ครับมื้อนี้ก็ ขออนุญาตหจก.ไสรัตน์เพิ่นมารีวิวอีกเด้อครับมื้อนี้ขออนุญาต ไอ้รีวิว งานฉาบมื้อนี้มื้อที่2เนาะงานฉาบ ก็เริ่มจากผู้เพิ่นร่อนทองพี่ล่ะเพิ่นว่าร่อนอยู่2มื้อ <laughs> บ่ได้จัก ไอ้เม็ดทองก็ได้
ได้ซ้ำหัวกินปมกิเลสก็บ่ได้
มื้อนี้หจก.เพิ่นก็เอาสั่งฉาบเสริมกำลัง สองมื้อนี้ครับ
สองนาย
สองนายนายสั่ง ฉาบ สั่งอิหยังแหน่ผู้นี้เพิ่นชื่อเพิ่นก็ได้สั่งผมก็จำชื่อเพิ่นบ่ได้
สั่งแกนกับสั่งจอย
สั่งแก่นกับสั่งจอย
บ่ทันอ้วน
ท่านหนึ่งวัน
รู้สึกว่ามื้อนี้งานก็คืบหน้าไปหลายครับงานฉาบเสริมกำลังสั่ง มา ฝีมือก็มาตรฐานหลังละล้านพุ่นล่ะเพิ่นว่าทีมงานที่เอามานี่
แต่บ่มีงาน2,000ก็เอา
นินหจก.เพิ่นว่าคันบ่ฝีมือเพิ่นบ่เอามาเด้ว่าซั่นเอามามีแต่ฝีมือทั้งนั้น ซึ่งหัวหน้าโฟร์แมนเพิ่นก็รับรองฝีมือนี่ หัวหน้าโฟร์แมนสั่งพดเพิ่น
เพิ่นสิเจ้าสิเพิ่นสิว่าง จ้างหายากแล้ว
อาหารเสริมก็มีอาหารหนุมานนี่ครับนี่กล้วยอาหารเสริม
ว่าสิเฮ็ดให้มันกล้วยๆก็บ่ทัน
<laughs> เพิ่นว่าเร่งบ่ได้มันก็ต้องรอว่าซั่นผมก็บ่ค่อยรู้มันดอกงาน สั่งนี่ก็ได้นี่ด้านหลังครับด้านหลัง เดี๋ยวนี้ก็ คนจองคิวเข้ามาหลายอยู่บ่รับเพิ่นว่า เต็มแล้วปานไปเสียงอีสานปีนี้ปี64นี่เต็มแล้ว นี่ด้านหลังก็ ใกล้แล้วล่ะครับนี่ทางในก็แล้วแล้วครับนี่ห้องนอนนี่ แล้วแล้ว ด้านหลังก็ห่างจากกำแพงนี่3 เมตร 3 เมตรมาตรฐาน อ๋อแสดงว่าทางนอกนี่งานฉาบเหลืออยู่2ฝาเนาะ เหลืออยู่2ฝา เหลืออยู่2ด้านอันนี้ด้านห้องด้านนอกห้องน้ำ นอกห้องน้ำ ทางในนี่ถือว่า สิแล้วเบิดแล้ว เหลือทางนอก2ฝา ปีนี้ปี64เต็มเบิดแล้วงานว่าซั่น ไปอยากสร้างก็ ปี65พุ่นแหล้วว่าซั่น
สิริพร จ้างขามปีดิ
โอ้ย <laughs> แน่นอนน่ะดีว่ะ สาเหตุหนึ่งนี่เพิ่นบ่รับ ทีมงานหลายมันก็เลยใช้เวลาเนี่ย รับจำนวนจำกัด ปันไปอันเกาหลี <laughs> รับจำกัดติโฟร์แมนเพิ่นก็ได้
ว่าก็บ่ นั่นเรื่องของป้าออนนี่ก็ตีให้20มื้อก็สิ
อยู่
73
อ๋ออยู่ถือว่าอยู่ในกรอบอยู่เนาะ
คันบ่อั่น ฝนบ่ตก
โฟร์แมนเพิ่นประเมินให้ว่าภาพรวมก็คือทั้งเบิด20มื้อ ก็น่าจะแล้วผ่านไปก็ประมาณ12มื้อเนาะ
2 มื้อ
12มื้อแสดงว่าเหลืออีก8มื้อถ้าเบิ่งมารีวิวว่ามันสิแล้วคือโฟร์แมนเพิ่นว่าบ่เด้อ คันบ่แล้วเพิ่นสิให้ปรับอยู่ว่าซั่น
มองนี่ก็ได้
<laughs> สิให้ช่างจอย <laughs> ช่างแก๊ส <laughs> ช่างสาบมื้อนี้ ปรับอยู่ว่าซั่นปรับหยังล่ะ ปรับกล้วยปรับ M100 ไปซั่นบ่ มือสาบเพิ่นสิเอาบ่ล่ะปรับส่ำนี้ คันบ่แม่นน้อยน้อยทิ้งพู้น <laughs>
บ่เล่นกับพ่อ
ไอ้ คันแม่นแล้วต่างมนุษย์ก็บ่ให้ปรับโฟร์แมนดอกผมสิให้อยู่ดอกเด้อแต่มันแล้วซะก่อน น้อยทิ้งทิ้ง
บ่เขาเจ้าบ่เล่นน้อยที่เขาซุ่ม
เล่นอิหยัง
เล่นใหญ่ไปเลย
โอ้ก็บ่เป็นหยังแต่ว่าให้มันแล้วซะก่อนเด้อให้อยู่ดอก
น้อยบ่เล่น อยู่
เอาวันนี้ก็ขออนุญาตหจก.เพิ่นรีวิวส่ำนี้ซะก่อนครับ สวัสดีครับ